เจริญพรมายังศรัทธาญาติโยมป้าอุ๊ยแม่อุ๊ยลุงป้าน้าอาศรัทธาทุกท่าน เข้าสู่ช่วงที่สองของรายการธรรมะบันเทิงใจของทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแม่ขจารโมเดิร์นเรดิโอ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสี่จุดห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ ลิงก์สัญญาณไปตี เก้าสิบแปดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ วัดห้วยตองสักเรดิโอ อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ ก็ในช่วงที่สองนี้อาตมาภาพก็ได้แสดงพระธรรมเทศนาในช่วงแรกไปที่ผ่านมา ก็เป็นพระธรรมเทศนาเรื่องนันทเสนกุมาร ผูกที่สอง ในช่วงนี้ก็จะได้ สรุปธรรมให้กับศรัทธาญาติโยม ได้สดับรับฟังกันต่อว่า ในการสรุปธรรมเรื่องนี้ผูกนี้นั่น ผูกที่สอง ก็คือ อาเปิ้นก็ได้ บรรยายถึง ศรัทธาคงจำได้เนาะจ้างเผือกแก้ว ที่ว่าปาปริวารอ่านหมื่นน่ะ มาเอว ในเมืองสาวัตถี ซึ่งก็มาจากป่าหิมพานต์ ก็ไปผ่านไห่ผ่านนาสุดเจนหูเจนตาก็หันไห่นาตั้งหลายอันมนุษย์เมืองโคนนั่น ได้ปลูกไว้ ก็ได้ทำเกษตรกรรม บอกว่าจะปลูกบัดเต้าบัดแดงฟักแฟง บัดแดงบัดเต้าเลี้ยงงัวเลี้ยงควายหมูเห็ดเป็ดไก่ ห้องก็ใส่นาปี ห้องก็ปลูกหมากปูยาห้องก็เป็นวณิกาจ่าปอ ก้า ห้องก็ รับจ้างทำ ให้ทำสวน ต่างๆนานา โอ้มนุษย์ทั้งหลายมันมีหลายคนเนาะก็สะสู้สะสนกัน เป็นมุกเป็นหมู่ ลังหมู่ก็นั่งเล่าขวัญกันก็มีศรัทธาญาติโยม
มีเจ้าบ่เดียวครับ
<laughs> ห้องก็ มีถึงคนดีผ่องก็ดีผ่องปะปนกันในนั้น
ครับ
ห้องก็เป็นคนขี้ข้านห้องก็หุมกินหุมตานห้องก็เป็นคนทนี
มีไผดี
ธรรมดามนุษย์เนาะ
บ่มีไผดีเสี่ยงเนาะครับเนาะ
ศรัทธาญาติโยม การว่าจ้างเผือกแก้วนั่นก็ป้าบริวารตั้งหลาย ไปก็ขณะนั้นก็ลาดไป ก็ใกล้ไปสู่เขตนอกแดนของสาวัตถีก็ไปปะ เข้าใส่ให้ ของย่าอย่างก็ ย่าแม่ไม้ อาแม่ห้างคือบ่มีผัว
ครับ
เป็น เป็นยิง อนาถา ซึ่งก็ปลูก ผักปลูกไม้กิน แล้วก็ซ้อนหนึ่งก็เอาไปขาย ซึ่งไฮ่สวนของนางนั่นก็ปลูกก็ตามปอมีปอกิน ขณะนั้นเอง จ้างเผือกแก้วนี่ก็รีบบ่ายหน้าเข้าไปสู่ในป่า ในขณะนั้นศรัทธาญาติโยม ก็มีเตวบุตรเทวดานี่เปิ้นอยู่เฝ้าจ้างตั้งหลายอยู่ก็เป็นอัศจรรย์
ครับ
เป็นอัศจรรย์ ว่าจะได้ว่าคนตั้งหลายบ่แตกตื่น ก็จ้างมีตึงหมื่นนั่นน่ะ ได้ว่าคนตั้งหลายในเมืองบ่แตกตื่นก็เพราะว่าเทวดาเปิ้นบดบังเอาไว้แล้วก็บ่เฮือได้ยินบ่เฮือตกอกตกใจตื่นตระหนก ก็เป็นที่อัศจรรย์ เทวดาเปิ้นต้วยอยู่เฝ้า และก็ในขณะนั้นเอง จ้างเผือกแก้วหัวหน้าจ้างตัวเนี่ย เกิดอยากเข้าเนาะเพิ่นว่าเกิดตัณหาเกิดขึ้นใครอยากกินนั่นกินนี่ ปรากฏว่าไปสู่ในส่วนของหญ้าแม่ไม้
ครับ
ตีตกไล่เข็นใจเนี่ย ก็ไปสอด ก็ไปหันใช้พักห่มแดงว่ะ เกิดโลภะเกิดขึ้น
ขยะ
เกิดความกระหายใจฮ้อนต้องใส่ปันควนเป็นยังหะตอนนั้นนะ ก็เลยเอางวงเอางาปึดผักห่มแดงของหญ้าแม่ไม้นี่กะว่าจะเอากิน บังเอิญว่าปึดออกมาแล้วอะเอางวงกอดได้ว่าใส่ปากหน่อยหนึ่งล่ะจะกิน แต่ปรากฏว่ามันหลุดลงดินเหี่ยโมดอ่ะ
เออ
ก็เลยได้สติปิกฟื้นขึ้นมาได้สติขึ้นมาว่าโอ้เขาเป็นแผวพญาจ้างนะมีศีลนะจะได้เขาบ่ใส่ใจปฏิบัตินี่เพราะว่าปกตินี่เขายึดถือศีลขนาดอันนี้นี่มันหมายถึงเขาลักกินของเปิ้น
ลากเปิด ครับ
มันถูกผิดจารีตกองธรรมนี่ตามประเพณีนี่ผิดนี่จ้างเผือกแก้วก็เกิดในจิตในใจแล้วก็สวะลัดดงไพรไปสู่ยังหมู่ของจ้างตั้งหลายแต่ในขณะยามนั่นนั่นใน
ครับ
<laughs> ยามไม่ไม้นี่นะก็ก็ไปหอด
มาสวนเรา
อ่ามาส่วนดอกเก่าอู้หันห้อยตีนใหญ่ขนาดอะจ้างเงียบไว้โอ้ต่างอัศจรรย์ มีฮอยตี๋นนักแตะนักว่า ฮอยตี๋นนี่สามศอกว่ะ
เรา
มันก็ใหญ่หมกได้หู้น่ะ
จ้างสิตัวใหญ่ขนาดไหนบ่ฮู้นะครับนั่น
ปรากฏว่าตั้งข้าตั้งแต่นั้นมาเมื่อใจมีกะสวนแม่ไม้งานแม่ไม้นี่ ตึงไข่ตึงเมืองคนตั้งหลายโกลาหลเดือดฉุนสันนึงนั่งกันว่าอู้มันเป็นฮอยตีนจ้างยักษ์กาก็ว่าเป็นเทวดาผีสางนางไม้เทวาอาหักเป็นยักษ์เป็นมารแถลงเปรตมาหาเป็นจ้าง ก็มันจะกราบกั้วเอาคนไปกินก็เป็นจ้างเผือกแก้วมงคลคนตั้งหลายตื่นซะสู้ซะสน ความนี่ไปถึงอามาตย์แล้วก็อามาตย์นี่ก็
ทุน
อ่าทูลบอก
ครับ
พญาเจ้าเมืองสาวัตถี
เป็นเจ้าเมือง
พญาสาวัตถีเนาะเปิ้นก่อมเจว่า ฮู้อย่างเนาะ ก็บอกว่าโอ้ฟังเตือ ฟังก่อนใจจุ่มๆใจเย็นๆจะไปตีตัวก่อนไข้จะไปกระต่ายตื่นตูม บ่ดีฟังกำเขาก้าวบ่ดีตื่นเข้าเขาเล่ากัน ของพ่อบ่หันจะไปฟังเจือจับหลังเตือจังเสียตี ของบ่ดีฮ้อนไม่ยาเอาไว้ในเฮือนตนเจือใจคนนั่นจ้างจังปลาไม่เอาไปหลัง นี่ บ่ดีฟังกำเมื่อบ่ดีเจือกำผีบ่ดีพิษเจียงจีนักบวชบ่ดีใส่โตดคนที่มีบุญคุณ ก็ตำบุญเดือน้อยบุญนั้นก็ก่อยมีหลายอันว่าหอยนั้นมันแบบจะหอยอย่างเก่าอ่ะหอยยักษ์หอยมารอย่างเงาะหอยจ้างเปิ่นอยู่ปุ้นเมือง ป่าหิมพานต์ปุ้น
อืม
ถือว่าเป็นจ้างมงคลเผือกแก้วเมื่อนานเปิดจะปากันมาแอวสู่เมืองมนุษย์มาพอว่าคนเฮาดังหลายนี่ยังอยู่ในศีลในธรรมอยู่ก่อ โอ้ดีก็เป็นมงคลกับบ้านกับเมืองเฮาขนาดละ คนตั้งหลายก็ปากันยินดีปิติยินดีอย่างแม่ไม้นี่ก็บ่จะได้โคตรเนอะโอ้ยินดีขนาดว่าโอ้จ้าง
ครับ
จ้างนี่
จ้างหลวงจ้างใหญ่มาสวนเฮา
อืมมาหาสวนเฮานี่โอ้ดีอกดีใจนางก็เอาผักอันน่ะกะที่จ้างปืดนั่นน่ะก็เก็บเอาไปฮะเอาไปต้มไปแกงกินนะ
ครับ
ปรากฏเมื่อนาน เอาเข้าเอาเข้าหญ้าแม่ไม้นี่เป็นเพิดไปเหลือง
เออ
บ่ค่อยกินข้าวกินน้ำมีปิติเนาะ
ครับ
เอต้องก็ปองออกปองออกมันเป็นอย่างจ๊ะ ปรากฏว่านางต้องวะ
ฮะ
ต้องเพราะว่าเอาผัก <laughs> อย่างวะผักหอมแดงนี่ไปแกงใส่ป่าแกงส้มใส่ป่า เออมาคือได้เขากินผักหอมแดงแกงใส่ป่านี่ ต้องปองออกปองออกเขาก็บ่จะไปต้องไปอย่างกับไผเป็นตุกเป็นกรรมบ่เก่า
ครับ มารลูก
มาตันอืมมานลูก
ครับ
เอาทีนี้ละ คนตั้งหลายหันก็เนี่ยนี่ก็ใครก็แบบไปหาแล้วใจเนี่ยก็ไปหามันอยู่เป็นตุก เป็นคนตุกคนหอย อ่าตุกอยากไล่อยู่ป้นแปลงบ้านอยู่นอกชานเมืองวน ก็ให้ไปท่องไปหามันนี่จะได้ว่ามาต้องกับยักกับมารเฮก้าอีเนาะ อ่าก็ว่าเขาก็เล่าต่างๆนานาเนาะและปุณติวเสหลอดลุนลุงเจ้านี่ นางก็มาปะกับ เนี่ยเฒ่าคนหนึ่ง นะ ก็มาปะ ก่อนหน้านั่นก็คือนางมารแล้วเนาะ
ครับมาละ
มารแล้วบกองมารเสร็จได้สิบเดือนเนี่ยลูกออกมาเป็นแม่หญิง
เออเป็นคนแหละ
คนทั้งหลายก็เล่าลือกันขนาด
ครับ
ขณะนั้นเองวันนั้นเองก็มีเนี่ย เฒ่าคนหนึ่งอ่ะ มาหานางที่บ้าน ก็ขอพอละอ่อนน้อยเนี่ย เอา ก็มันก็ตุกก็อย่างนะแกเกิดลูกออกมาก็อุ้มปกอุ้มหอบใส่ผ้าปุดผ้าขาด
ครับ
ก็ เสาะเจ้ากินหากินเจ้ากินข้ามมาเนาะปลูกผักปลูกไม้กินไปในนั่นเอาขายพ่องหมอบประทังชีวิตช้ำได้ลูกน้อยเหียเป็นไม่ยิงเหียเอาแต่วันหน้านี่งามว่ะกินตัวนี่หอมดังไม่กิษณา
เอา
คนตั้งหลาย บอกว่าอยู่ใกล้อยู่ไกลต่างสูดดมแล้วจะมีความปิติยินดีใครเป็นโรคเป็นภัยเป็นไข้นี่นะหายหมดอ่ะ อืมหายหมดอ่ะหายพยาธิอาพาธทั้งนั้น
อืม ครับ
คนเฒ่านี่ก็เลยว่าโอ้อันเนี้ยเป็นละอ่อนมีบุญวันหน้าจะได้เป็น เมียของเจ้าฟ้ามหากษัตริย์เนอะ เขาจะตั้งชื่อให้มันเป็นสิริมงคลกับตนกับตัวของมัน ตั้งชื่อว่ากฤษณาเนอะกินมันหอมหอมยังไม่กฤษณานี่ เหมือนกับกินยาเนี่ยเป็นยาใครได้สูดดมเข้าไปเกิดความปิติ อยู่ใกล้อยู่ไกล ก็ได้ กินของนาง ก็หอดไปทั่ว ในเมือง ส่วนนาง หญ้าแม่ไม้ที่เกิดลูกออกมากำพร้านั่น บ่มีวงศาวงใหญ่พี่น้องเนาะก็อุ้มเอาลูกสวยล้างขัดสีเอาเสาะหาผ้าพุทธผ้าขาดนะกะ
อืมที่ดีที่สุดอ่ะเอามาใจ
เลี้ยงลูกอยู่ อยู่กูวันกูยาม
ครับ
นะ ทีนี้ ก็ เขาตั้งหลายก็ยังบ่ค่อยฮู้จ้ะ เจ้าบ้านตั้งหลายหมู่นั่นนะนี่กะเนี่ยเท่านั่นนะที่มาเอี่ยวหานะคนเท่านั่น
ครับ
ก็ว่าโอ้ ลูกนางนี่ เป็นยังไงเป็นละอ่อน เป็นไม่ยิงงามขนาดผัวมันก็บ่มีเนาะ เอาเข้าเข้าเขาก็เริ่มหายสงสัยแล้วว่าเออถ้านางก็เล่าให้ฟังก็ถ้าจะไปกินแกงผักหอมแดงใส่แกงป่าเพราะว่า เขาท่านต้องกับไผอะเขาจำได้ ว่าพญาจ้างนะไปกินไปกินผักหอมแดงจะปึ๊ดเอาเฮียเฟ้ยเฮียเฟ้ยแล้วเขาก็เอาผักหอมแดงเนี่ยมามาต้มแกงใส่ต้มส้มใส่ป่า
ครับ
กองอันนั้นมาเขาก็ต้องมันออกมันออกมันออกได้สิบเดือนก็เกิดลูกน้อยเขาเนี่ยอีกอะ อ่า คน ตั้งหลายก็ได้เข้าอกเข้าใจเนี่ยเท่านั่นก็ที่ว่ามาเอวหานั่น ว่าโอ้นางนี่ว่าน่าจะเป็นเทวีเนอะเป็น เมียพญาเจ้าเมืองวะน่ะ เลยใส่ฮือชื่อว่ากฤษณา นะ เวลา นางไปทางใดนี่แม้จะใกล้จะไกลกลิ่นหอม
เอา
จากนั้นมา อย่าเท่านี่อู้แล้วก็ ปิ๊กไปเฮือนของตัวเก่า เรื่องก็
จบ
จบลง
ครับ ตึกหมออีอยู่
ในเหตุการณ์มาอีอยู่อ่าตึกว่าเนี่ยแม่ไม้นี่เกิดลูกออกมา จับไปกินแกงผักหอมแดงใช่แกงผสมอีกแล้ว
ครับ
<laughs> อ้าวศรัทธาญาติโยมคงจะเข้าใจกันแล้วเนาะว่าธรรมผูกนี้ดำเนินความดำเนินเรื่องมาเป็นจะใด อนุโมทนาแม่จันดวงโพรแม่อุไรวรรณสันติการบ้านล่องติดตามผ่านทางไลฟ์สดทาง เฟซบุ๊ก ในช่วงที่สองนะแม่เนาะ
คนที่สองละ
บ่ได้ บ่ได้เข้าไปแก้หัวข้อใน เฟซบุ๊ก เดี๋ยวว่าเป็นช่วงที่สอง <laughs> ต่อจากตะกี้เนาะ
ครับ
เพราะว่า เข้ารายการปุ๊บก็ไลฟ์สดเลย ไลฟ์สดให้ศรัทธาญาติโยมได้สดับรับฟังกันเลย
อืม ครับ
ผ่านทาง YouTube ก็ได้ ตอนนี้ก็จะได้เปิดสายหน้าไมค์สนทนาอุจากับศรัทธาญาติโยมเฮา
เปิดสายละ
เป็นกันจะได้ฟังจากที่ไหน
ครับ
ชัดเจนก่ออย่างใดก่อ
เข้าใจบ่เข้าใจตัดใด
รายการธรรมะบันเทิงใจวันพรุ่งนี้ขอลาหนึ่งวันแหมละเนอมีหน้าตีหงยาแหมละ ไปเติมเลือด <laughs> พลังงานใกล้จะหมด อย่างรถมันขาดน้ำมันเนี่ยศรัทธา ศูนย์ เก้า หก สาม สี่ ห้า แปด ศูนย์ สอง หกสายแรกของวันนี้จากตังใด
ใส่แรกเข้าแล้วครับ
เจริญปอน
ไว้จ้าพระคุณเจ้ามาฟังอยู่เนอะ
อันนี้แม่วิเฮือนกะแม่
ฟังอยู่
ฟังอยู่นะครับเนาะ
สาธุเนออนุโมทนาติดตามรับ
ครับ
เจ้า
ฟังตัวแม่
ชัดเจนดีเนอะ
ครับ
สาธุสาธุ อ่าฝนบัดตกเนาะ
จำได้ว่า
ฝนบัดตกแล้วเนาะแม่เนาะ
ปะตกแล้ว คนตกละ
ตกละ
บ่บ่ตกแล้วครับ
เออพี่ก็บัดตกละแม่
วันนี้บดมาหน่อยครับ
บดบดไอ้หยังบ่ฮู้นะบดมืดขมุกขมัวควันก็ว่ามืดฝนบ่ฮู้อ่ะ
เออปะตกละคนนะ เจ้าจ้ะ
รักษาสุขภาพด้วยกันเนอะเหมือนกันกู้คู่กู้คน
จ้าแม่กำลังใจที่สองเนอะ
คร
เจัริญปอนสาธุอ่าสายต่อไป
บขอบคุณครับ ต่อไปนะครับเนอะ
เจริญปอน ธรรมะสวัสดี ติดแล้วเนอะ
สวัสดีครับ
เจ้าเจ้าคือคุยนั่งฟังอยู่เด้อ
อันนี
เดี๋ยวว่าก็คืนนะ
้แม่แสงลาเนาะ
ครับ
ต้องแม่ตอนแรกมาเจ้าเข้าใจดีเด้อ
สาธุอนุโมทนา
เจ้า
<laughs> สาธุสาธุ
เอาหมวนดีเนาะ
ม่วนดีครับ
สวัสดี
เอาตามเจ้า
นี่ก็หาผูกสองนะครับเนาะ
ผูกสองโยแม่
เจ้า
ครับ
สี่แปดผูกกันไหมอุ้ย
ตอนนั้นตอนแรกมาคิดว่าแรงจูบนเพกอะ
อืมเติมถึงอาหารกายเติมอาหารใจไปด้วย
อ๋อ
เติมปัญญาประดับปัญญาบารมีเข้าไปตัวเอง ด้วยการฟังธรรมสุสุสังลภติปัญญังฟังได้ดีย่อมเกิดปัญญา สายต่อไปเจริญปอน
สวัสดีครับ
ครับไหว้สาครับท่าน
เจริญปอนโยมพ่อบุญธรรมเตเนอร์
ครับครับ ทำไมจะได้ไปซ่อหาพ่อนั่นเนาะ
อืมชอบหาพ่อใหญ่อยู่ในป่าหิมพานต์วะพ่อเป็นจ้าง
ก็ก็เป็นจ้าง
อ่าความจะดำเนินต่อจะได้บ่ฮู้นะ
อันการหน้าครับ
อังคารหน้าเนอะโยมพ่อเนอะเพราะว่า วันพุธนี้ติดนัดกับหมอ
ครับ สวัสดีครับ
ช่วงนี้กิจกรรมเขานักโยมพ่อ
ครับ
เจริญปอนเอาสายต่อไป
รับสายต่อไปสวัสดีครับ
เจ้าสวัสดีกลับไหว้สาเนอะ
โยมแม่สายทอง
ท่านพระครูกับน้องนาย
ครั
ไม่
บ
เจริญ
เที่ยวศิลาพรเสียมันห้องละปูนโอ้ได้ฟังรำโดยโอ้เพิ่นคงมีบุญเนาะเพิ่นไปเกิดเป็นอันโดยคนเฒ่าขนาดแต่
พ่อแม่สุแก้ว สาธุสาธุ อืมนั่นน่ะมีบุญนะ
เป็นเด็กมีบุญ
ไปเกิดตัวอย่าเท่า
โอ้
เปิ้นว่าในธรรมนี่คือแม่แม่ไม้คือคนมีลูกนะเนาะ
เป็นนั่นเมื่อได้กินแกงอันนั้นก็ได้แกงผักนั่นน่ะ
อืมนั่นน่ะอายุถ้าสี่ห้าสิบเดียวกันเนาะสี่สิบแล้วเนาะ
<laughs>
เจ้านี่หลานเนาะคนมีบุญเพื่อนถึงจะมามีลูกมีผัวเพื่อกับมีน้องได้ยังเพื่อนเข้าไปเกิดที่คน
ในธรรมว่าอย่าแม่ไม้อีนี่อืม อืม บุญ
จากบุญนะเจ้า
มันคนที่ใครมีลูกตั้งแต่แก่นี่ก็บ่มีเนาะ
ขอแล้วขอแฮมนะครับ
อ่ามันแล้วแต่เนาะกรรมให้กรรมมันเนาะแม่เนาะ
เจ้าโอ้
เวลาไผเวลามัน
อันเนี้ยบุญบุญน่ะกลิ่นหอมเป็นสัญญาอาภาพประจำกระหายโอ้ก็ได้แต่
นะ <laughs> เขาได้กินหอมนี่แต่แต่
ก็ได้แต่อีหอมเจ็บเป็นเนี่ย
ก็มันเน็ตกว่าน้ำหอมดังๆกันนะ
ได้กิน เนี่ยเจ้า
อ่าสาธุสาธุ
ฟังอยู่เด้ อเจ้า
เจริญพรแม่
น้องนายเป็นกำลังใจัเด้อ
คร บ ครับขอบคุณครับ
อยู่ดีมีสุขเนอะ
เป็นกำลังใจเด้อที่ได้ไปหาหมอน่ะฟังหอมก็ไหนเด้อเจ้า
สาธุแม่อนุโมทนาทุกกำลังใจตัวเอง
เจ้าจะไปจ่าเด้อสาธุสาธุเจ้า
ครับ
โอ้ถ้านางนี่เกิดขึ้นมาบัดนี้สมัยบัดเดียวนี่โรงงานผลิตน้ำหอมเจ๊งหมดอ่ะ <laughs> เจริญพร
เจ้าไว้สาเจ้า เจ้า
โยมแม่จากตังได้
ท่านเจ้าพรเจ้า
แม่ลาพรเนาะโยมแม่สบายดีหรือยังติดกันละก้ากระดูกติดละเนาะ
เจ้าดีค่ะแม่
เอาเฟือกออกได้ละก้าใส่กอกเฟือง
ไปได้ใส่เปลือกเจ้า
บ่ได้ใส่เนาะโอ้ดีละกะ
ค่ะ ความซุยเอาเจ้า
พวกซุยเป็นอ่าตำหาเมืองเมืองเขานี่เนาะแม่เนาะ
หมอเมืองเจ้า ได้ผมซุยใจยาทายให้มันก็ดีขึ้นเดี๋ยวนี้
ภูมิภูมิปัญญาภูมิปัญญาท้องถิ่น
เขียนได้บอกเจ้า
นะ
ดีจะน่าเจ้า
อ่า
คร
ก็หายมันัหายปกติในเร็ววันเดี๋ยวแม่ก็รักษากันไป
บ รักษาสุขภาพนะครับเนอะ
เจ้าฟังเพียงทำทาง เดี๋ยวน้องรอไปด้วย
<laughs> สาธุสาธุโยมแม่
<laughs> ครับ
เจริญปอนเนอะ
สวัสดีครับ
เจ้า
เจริญปอนกับแม่แก้วโต้ยจากบ้านใหม่วังเหนือ
สวัสดีคร
เจริญปอัน
บ
ค่ะสวัสดีน้องไม้
ครับ
ไปอาจารย์มาด้วยนะ
อ่าเจริญปอนแม่ <laughs> ฟังธรรมวันนี้ชัดเจนเนอกตามวังเหนือ
โอ้ ทำสัญญาเป็นนี่หมอนจะดีหมอนเป็นนี่รู้อาจารย์เลย
<laughs> ก่อยฟังกันไปก่อย
อัน ทำให้หมอนดีแต่อาจารย์
เดินทำไป ทำนี่ม่วนจ้ะ
แต่ อิดเนาะ
นันทเสนกุมารเนาะ
อาจารย์สถานนี่แหละ
ครับ
จังจังได้ยินมันก็แม่ทำผูกนี่ยังกะ
ไม่ยินมัน
ยังบอกค่อยได้ยินแต่กะทำดังนี้
อ่ามันค่อยได้ยินไหม
เนาะ ส่วนมากจะเป็นอย่างอื่นเนาะ
จะมันเงาเนาะ
เป็นธรรมเก่า
ยาวอยู่เป็นทำเก่ามันจะยาวน้อยแม่ทำเก่าเลยนะ
ครับ
ใจอ่ะ ฟังสมมติดีแต่เข้าใจดีแต่
นะดีละ
ใจรู้
เป็นยังก่อยก่อยไปก่อยพักก่อยยอนก่อยลงก่อยพักนะกะ
เออ
<laughs> อ่า อนุโมทนาเนอะแม่แก้วเนอะ
จ้า
คร
กำลังัใจแม่
บ ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
สาธุสาธุ อยู่ดีมีสุขขอสุขภาพแข็งแรงเหมือนกันโกโก้โกคน
อ่าโทรศัพท์กันเข้ามาได้นะครับเนอะศูนย์เก้าหกสามสี่ห้าแปดศูนย์สองหกครับ ตอนนี้สายก็ว่างยังมีเวลาแหมหลายอยู่นะครับ โทรเข้ามาบอกเข้าใจ ธรรมะในส่วนใดบรรทัดใดตอนใด มันปูดจากตอนที่แล้วกะว่าจะใดเนาะครับเนาะ
ก็ อืมก็สอบถามกันได้
ครับสอบถามได้ครับ
ก็มีศรัทธาญาติโยมโทรศัพท์ข้อสอบถามเรื่องการศึกษาเราเรียนต่อของมจรเชียงใหม่ ก็สอบถามได้เนอะศรัทธาญาติโยมเปิดเปิดรับสมัครนิสิตนักศึกษาตึงเจ้าบ้านเฮาตัวตึงตู้เจ้าพระเนรเฮาตัว
ครับ
เทียบเท่ามหกนะ ก็ศึกษาต่อเนาะเจริญปอน
อาจารย์เจ้า
ธรรมะสวัสดีโยมแม่จากตังใด
งั้นยังแม่อยู่สันติสุขนะเจ้า
สันติสุขเอ๊สันติสุขได้รอกะแม่
สันติสุข
เจ้า
สันติสุขได้รอเอ๊โยมแม่สายทองก็หานี่
ไอ้สันติสุขเพียงเป้าเนี่ยกับเจ้า
อ๋อสันติสุขเวียงป่าเป้ากะเดี๋ยวนึกว่าแม่สายทองว่าเสียงคุ้นๆเนาะ
อ๋อ เวียงป่าเป้า
ได้ในขจายเนี่ยเจ้า
อ๋อแม่ชื่ออย่างกะ
คือ แม่ละไม้เจ้า
แม่ละไมได้โทรเคยโทรมาละกะห้องละกะหรือยัง
เคยโทรแต่มันเหมือนโทรเตือนนะเจ้า
เหมือนโทรเตืออะไรโยมแม่แต่
อ๋อครับ
ชัดเจนดีเนาะแม่เนาะ
ได้ไม่คอย
<laughs> คนตามกันจ้ะ
<laughs>
ไม่แก้วหลังนี่ไว้ขนาดเนาะ
เออว่าแก้วคนมีเทคนิคเหรอ
ครับ
โทรมาเนาะ
ถ้าใกล้จะวางกันเอาละกดละ
<laughs>
เจ้า
คร
อนุโมทันานะแม่เนอ
บ
เจ้าไหว้สาเจ้า
ติดตามรับฟังเนาะสาธุสาธุ
ครับสวัสดีครับอ่า
เจริญพร
เจ้า
ครับสายต่อไปครับ
เจริญพรเนอ เจริญพรติดแล้วเนอ
สวัสดีครับ
ไหว้สาเจ้าอาจารัย์แม่บัวลอยฟังอยู่นะเจ้า
คร บ
อ๋อโยมแม่บัวลอยจากทางใดก็แม่โยมแม่บัวลอย
แม่บัวลอยบ้านสุกก้อตำบลตะก้ออำเภอแม่สวยเจ้า
แม่สวยอ่าแม่ละโยมแม่
ฟังอาจารย์อยู่
สาธุสาธุ
เออกินแกงผักโขมก็มีจ้องเนาะ
อืมพักผมแดงได้ไหมล่ะ
<laughs>
<laughs> แกง
ฟังไปฟังไปพอมันจะเหมือนก็แม่ก็เหมือนได้ยินคำนะ
จ้ะแกงใส่อย่างก็
ไปเสาะหาป่อป่อเปิดเอาขึ้นไว้บนต้นไม้คนนี้นะ
อ๋อแกงส้มได้ไหมล่ะ
เออมันจะเหมือนกันกอยเนาะ
อ่าเดี๋ยวลองฟังพอเนาะแม่เนาะฟังแล้วจะได้เข้าใจยิ่งขึ้นเนาะจะได้หายข้อสงสัยตัวเอ๊ะจะแม่นก็หายนะ
แม่จะฟังไปตลอดเนอะ
สาธุสาธุแม่อนุโมทนาเนอะ สาธ
สวัสดีครุ
เจัริญพ
บ
สวัสดีครับน้องไน
ร
ครับ
ด้วยเนอะ
สถาแม่สวยที่ตามกันหลายบ้านได้จอง
ครับสายต่อไปนะครับสวัสดีครับ
ไม่สายเจ้า
อ่า
น้องไน
ครับสวัสดีครับ
จำก็เอาไผเอาไหน
ใครอ่ะ
<laughs>
จำจำได้เหรอ
โยมแม่จันคำวันสา
อ๋อ
จำได้อยู่นะ
จำได้อยู่ครับ
จำได้กะ
เจ้า
<laughs> ครับ
มาเอวงานเข้ากำประจันเนอะใกล้นี่นะ
เจ้า
มาห่วมกันสักวันกันเนอะ มาเอว
เจ้าอ่อนมาข้าม
ใกล้เข้ามาแล้วครับ
<laughs> มาฟังธรรมเนาะแม่เนาะ อาจารย์อาจารย์ก็จะมาเตะวันคืนสิบสองวันที่สิบสอง
อ๋อ
เจ้า
ครับ
สาวพระครู
คร
อนุโมัทนาแม่
บ ขอบคุณครับที่ได้โทรเข้ามานะครับนะ
เจ้าเป็นกำลังัใจให้น้องไนเป็นอาจารย์เนอะ
คร บ
สาธ
แม่ฟังอยู่นะ
ุแม่
ครับขอบคุณคร
อนุโมทนัา
บสวัสดีครับ
เจ้า
สายต่อไป
ครับสายต่อไปนะครับเนาะสวัสดีครับ
เจ้าสวัสดีเจ้ากราบไหว้สา ท่านพระครูด้วยนะเจ้าโยมแม่สติธรบ้านหนองเงาเวียงหนองล่องเจ้า
อ๋อโยมแม่สศิธรติดติดตามตั้งไลฟ์สด เฟซบุ๊ก ตัวน่ะเนาะแม่เนาะ
เจ้า
อนุโมทนาโยมแม่ตัวเองจากเวียงหนองล่องเนาะโยมแม่อยู่ด่ะอำเภอ
อยู่เวียงหนองล่องเจ้าอยู่อำเภอเวียงหนองล่องเจ้าอยู่บ้านหนองแงวอำเภอเวียงหนองล่องเจ้า
อ๋อ อ๋อถ้าเวียงหนองล่องนี่เกาะฟังฟัง เก้าสิบแปดจุดเจ็ดห้า ก็ชัดอยู่เนาะแม่เนาะ
เจ้า
นะ
ชัดเจนเจ้า
อนุโมทนา
ชัดเจนนะครับ
วัดห้วยสอง
โยมแม่
เนาะ
เจ้า
ครับ
อืมสัญญาณเปิ้น
อ่า
ฮับไปเนาะ
ท่านท่านพระครูน้องไม้ อ่าพระพรนี่กำลังใจนะเจ้า
ครับ
สาธุแม่อนุโมทนา ขอทุกท่านสุขภาพแข็งแรงเหมือนกันกับผู้ปกครอง
เจ้า เจ้าเจ้าไว้สาเจ้า
เจริญพรั
คร บ สวัสดีครับ
ดีค่ะน้องไม้
ครับ อ้าว
โยมแม่สศิธรก็ติดตามตังไลฟ์สดตัง เฟซบุ๊ก ตัว
ครับ
นะก็ติดตามกิจกรรมของตังวัดตังวาตัว คือกำลังโอกำลังใจ แต่ว่านี่ก็ ละอ่อนไปแอวทัศนศึกษามาเฮียนตัดตุงตัดจ้อ เตียลงใน เฟซบุ๊ก นั่นนะ นะพอดีดูเจ้า <laughs> ไปมหาลัย เป็นว่า แม่ครูเปิ้นตักละอ่อนปลาไปแอว <laughs> แอวสกายวอล์กนะ แหล่งท่องเที่ยวใหม่ที่บ้านแม่ ก็ แม่สวยอ่ะ
ครับ ตามไม่สวยพุ่นนะครับเนาะ
อ่าจังแม่สวยวัดแสงแก้วโพธิญาณ
ครับ
เนี่ยสกายวอล์กเปิดเปิดใหม่ว่ะ เที่ยวหนึ่งเดียวเสียวในโลกอีกอะ <laughs> อย่างก็
ไหว้พระหนึ่งเดียวเสียวนี่เหียงเสียงนะครับ ครับ
<laughs> ไว้
สวัสดีครับ
ไว้พระเสียวหนึ่งเดียวในโลกเออสโลแกนเปิ่น
ตรงนั้น ลืมแล้วครับบอกเลยว่าคือเอาจักเหงาได้กัน
อ่า มัน มันจักยาวมาได้ครับป่อครับมันมีเวลาพักมันครับ
เป็นเป็นช่วงของเปิ้นโยมป่อ อ่าเป็นช่วงของเปิ้น
ถ้าว่าพูดถ้าว่าพูดทุกท่านอาจารย์นั้น โอ้วันนี้ภรรยาผมเสียแล้วเลยวันนี้นะ เสียไว้วันที่สี่ห้านั่นนะ
อ๋อทราบแล้วป่อโยมป่อเสียใจตัวแสดงความเสียใจตัว เป็นพิธีอย่างนี้เรียบร้อยเนาะ
ครับ
เสียมาแล้ว
โยมป่อเนาะ
ครับ
แสดงความเสียใจตัว
วันนี้ผมอยู่คนเดียวครับท่านพระครู
ฮะ
ผมอยู่คนเดียววันนี้ เอาขึ้นสีขาวผมที่ที่กั้นเปิดวันนี้
<laughs>
อ่านะกะ
โอ้ธรรมะธรรมโมที่ที่กั้นที่เปิดกับนี้
อัตตาหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนโกหินาโถปโรสิยาแล้วใครเราจะเป็นที่พึ่งของเฮาได้เนาะเฮาก็ต้องพึ่งเฮานั่นแหละเฮารักธรรมเนี่ยเป็นหนทาง
ขาวกำลังใจทุกคนเลย
อนุโมทนา
กำลังใจ แค่นี้ก่อนไว้สาครับ
สาธุสาธุ
ครับ
ทุกคนอ่ะบ่พ้น
ต้องไล่
ครับสวัสดีคร
สักคนอ่ะกัฎของไตรลักษณ์นี่ชัดเจนตลอด
บ
<laughs> เป็นสัจธรรมหรอ
ครับ สวัสดีครับ
เจ้า อะไรเจ้า
แม่ไล
ครับแม่ไร
จาก
ห้า
นะครับ
สันทรายเนาะ
สายหกสายแล้วมันได้สักสายใช่เดียวเนี่ย
เนาะ <laughs> กำลังได้เนาะครับเนาะ
<laughs> กำลังตีนะแม่เนาะ
มาได้แบบเดียวนี่
อ่า
ครับ
โอ้คงจะเป็นสายสุดท้ายพอดีละแม่
ฟังมาได้ฟังสักคำเนอะอันทำนะ
เออ จะได้นะครับ
บ่เป็นอย่างแม่
โอ้สวดมนต์ลูกบ่าวหลานบ่าวลูกห้องยามา
อ๋อครับ
อืมเป็น
เออไปอยู่ห้องยาได้กึ่งเดือนแล้วก็มาวันนี้นี่
อ้าวป่วยเป็นอย่างอะแม่
เสียงนั้นไพ่ติ่งแล้วมันจะแตกแตกแล้วมันมาผ่ามามันกว้านนะผ่าสองเทือกก่อน
อ๋อ ก็รักษาบ่ได้นะถ้าเจ็บต้องนี่เรา
อ๋อ ไปเลยครับ
เอ่อต้องขจายไปตรวจอ่ะ
เออน่ะ
ต้องตั้งข้อสงสัยไว้ละ
กำลังมาตะกี้นี่
นั่นน่ะ
ครับ
นะกะ
ดีละครับ
มันมันอยู่ข้างอย่างพอใช่ติงนี่
เลิกเตยหูนะครับ
ไฟที่อยู่ทางขวาค่ะ
เลิกขวานะครับนะ
อันอันนี้หมอเปิ้นแถมเฮือตั้งแต่พาทะแล้วอ่ะ
เอาลวดเอาออกคือเหีย
เปิดลวดออกเฮ้อเปิ้นว่าแถมเฮ้อเอว
มันมีประโยชน์เนาะครับเนาะ
ก็นั่นก็มันแตกแล้วอย่างนี้มันแตกแล้วมันผ่านเข้าห้องยา
ไส้ติ่งนะครับ
ตั้งแต่
เพื่อก็ทานถ้ามันไปเจ้ามันก็ ผ่านเนี่ยเรียวกับหายเนาะ
แม่นะแม่เจ้า
อันนี้มันแตกแหก่อน
มันแตกอะมันแตก
มาโย
ครับ
แล้วมันผ่ามันมันกว้างเอาเป็นพวกเปิดเป็นหนองอะสุด
อืม
ครับ
ผ่าสองเตือกอะ
เอา
โด
มันไอด้วย
อ๋อมันมีอาการอย่างก่อน
ไอแล้วมันฉีกฉีกแล้วก็ผ่ามันแอกอะ
เอา
รักษากันไปเนาะแม่เนาะ
นั่นแหละ
<laughs> พักฟื้นเนาะแม่
ครับ
มาแมลงนี่กับรู้เราว่ากันโดยส่วนโบเราไม่ได้ฟังสักคำธรรมะ
ตอนนี้อ่า แม่ อืม ไปรักษาอาการกันไปแม่
ฟังธรรมแล้วกลับมาฟังตอนสองนี่ไงออกตอนสองนี่ห้าสายหกสายจานหนักตามมาเดียวเนี่ย
โอ้ยินยินดีจะนักอะแม่ยินดีตัว สาธุสาธุเนอะเวลาหมดพอดี
ครับ หมดพอดีนะครับเนาะ
เนาะ พร้อมเลยอวยพรศรัทธาอยู่ดีมีสุข
เพื่อเจ้า
ครับวันพุธพระอาจารย์ไปเติมเลือดครับได้ลารายการนะครับ
ไปเติมเลือดแถบละแม่
ปันกรรมในเต็ดเนาะ
ครับ
อ่าเตดวันนี้ละ
เจ้าสวัสดีนะอันเอาหลายการท่านสะอาดเลย
ครับ ครับ
เจริญพรก็ขออันุโมทนาศรัทธาญาติโยมทุกท่านขออยู่ดีมีสุขเหมือนกันขอพวกคนรักษาสุขภาพตัวช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลง
สวัสดีคร บ
กุศลทั้งหลายขอดลให้ท่านอยู่ดีมีสุขการแสดงพระธรรมเทศนาพอสมควรแก่เวลาเอวังก็มีด้วยประการฉนี้เจริญพร
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ต่อไปอาตมาภาพก็จะได้ อาจจะได้เข้าประชุมกันเนอะญาติโยม ประชุมเกี่ยวกับ การดำเนินงานเข้ากรรมวันที่เก้าถึงสิบสี่นี่แหละ นะทางใดท่านใดมีอย่างสอบถามก็ในเฟซส่วนตัวก็ได้เบอร์ส่วนตัวก็ได้ เนาะขอฝาก <laughs> ขอฝากบอกบุญด้วยเนาะศรัทธาญาติโยมเฮาขออนุโมทนา